ผมชื่ออาจารย์สุร Sak Phasukroop วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์มิเตอร์ ไอ โอ ที มิเตอร์นะครับมิเตอร์ ไอ โอ ที นี้นะครับมันจะแสดงค่าไฟไฟฟ้าแบบเรียลไทม์นะครับโดยเราสามารถที่ดูที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับหน้าที่ตัวเครื่องก็ได้หรือดูผ่านตัวแอปพลิเคชันก็ได้ นะครับนี่เราจะมาดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับนะตัวเครื่องของตัวมิเตอร์ ไอ โอ ที นะที่หน้าจอจะประกอบอะไร ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือจะจะโชว์ วัตต์ไฟฟ้าที่ใช้ในขณะนี้นะครับแล้วก็ จะโชว์ voltage นะครับเราสามารถจะใช้ touch screen กดได้นะครับว่าแรงดันไฟฟ้าในขณะนี้มีค่าเท่าไหร่ นะครับกระแสไฟฟ้าที่ใช้มีค่าเท่าไหร่ นะครับ นะฮะ นอกจากนี้แล้วก็จะมี unit ที่ใช้นะครับในขณะนั้นนะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวเงินบาท นะครับนะฮะนี่คือสามารถจะดูที่ที่หน้าเครื่องได้นะครับต่อมาเราจะมาดูที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับนะครับแอปพลิเคชันนั้นนะครับนะก็จะมีประกอบด้วยหน้าและอยู่สี่หน้าด้วยกันนะครับแต่ก็หน้าหลักก็คือเป็นหน้าที่ผู้ใช้ดูตลอดเวลาก็คืออันแรกก็คือดูจำนวนวัตต์ที่ใช้ นะครับ อันที่สองคือดูกระแสไฟฟ้า นะครับอันนี้คือแรงดันไฟฟ้าในขณะนั้น อันนี้คือ unit ที่ใช้นะครับแล้วก็คำนวณค่าเงินบาท นะครับหน้าต่อไปนะครับนะครับหน้าต่อไปก็จะเป็นขนาดของมิเตอร์นะครับขนาดของมิเตอร์นะครับ นะครับขนาดของมิเตอร์นั้นนะครับไฟฟ้าที่ใช้อยู่เนี่ยจะมีสองขนาดนะครับคือห้าแอมป์กับสิบห้าแอมป์ขึ้นไปซึ่งเราสามารถจะเลือกขนาดของมิเตอร์ได้ว่าเราจะเลือกขนาดไหน นะครับนะก็จะมีค่าการคำนวณค่า เอฟ ที นะครับนะค่าบริการภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็การคิดค่าไฟฟ้าต่อ unit ตามมาตรฐานของการไฟฟ้า นะครับหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นการดูค่าไฟนะครับเราสามารถจะดูค่าไฟย้อนหลังได้ หกเดือนด้วยกันการจริงเนี่ยผมได้ไปใช้งานติดตั้งนะครับที่บ้านจริงๆแล้วนะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับที่หน้าแอปนะครับ อันนี้ประโยชน์ของมันนะครับนะประโยชน์ของมันเนี่ย นะครับเราก็สามารถจะแจ้งเตือนยอดค่าไฟฟ้าได้ นะครับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนในกรณีที่ไฟตกหรือว่าไฟเกิน นะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้เรานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตัวมิเตอร์ ไอ โอ ที เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่าง นะครับเอาไปติดตั้งใช้งานที่บ้านก็ได้หรือเอาไปใช้ในตามหอพักต่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถจะประยุกต์ใช้นะครับ